Young assassin, back in action. I'm about to spaz on you, thanks for asking. I got the cash in the fucking mattress. Future moguls, some collective baggage. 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 I'm about to spaz on you, thanks for asking.
วันว่างๆของ biker นะครับ จะออกเที่ยวสักครั้งหนึ่งก็ขี้เกียจออกไปต่างจังหวัดครับ หากิจกรรมเล่นในเมืองดีกว่า Wakeboard บึงตะโก้โอ้โห
สนุกแน่นอน
เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้
ไม่
คือผมครั้งแรกครับ ไม่รู้มีมีคนสอนไหมครับ
เอาค่ะ ลูกค้าเดินไปหยิบหมวกบอร์ดชูชีพด้านนั้นนะคะ แล้วก็เดินไปหาพนักงานที่กองอยู่ด้านนั้นเขาจะสอนให้เลยนะคะ แล้วก็ว่ายน้ำได้ใช่ไหมคะ
ได้ครับ
โอเคค่ะไม่งั้นก็เชิญเล่นได้เลย
ขอบคุณครับ
ค่ะ
พี่พี่โออะไรพามาเล่นอะไรก็ไม่รู้ พี่โคตรกลัวเลยอะ น่ากลัวดูดิ
Future moguls, some collective baggage. Future moguls, some collective baggage. I'm about to spaz on you, thanks for.
โอเค เป็นไงครับวันนี้ biker มาเล่น wakeboard
โอ้ยเหนื่อย
เป็นไงครับ
ทำไมทำไมคุณเก่งไม่เล่นนะครับ
วันนี้ไม่อยากโชว์ฝีมือฮะวันนี้มาถ่ายรูปมาเก็บภาพ
ให้ให้น้องพลอยพูดถึงคุณเก่งหน่อยครับ
ไอออนออนออน
อ้าว
ทำไมแล้วอ่ะ
ไปใกล้ๆไปใกล้
ผู้หญิงตัวเล็กๆแกล้งกูได้ยังไง มันพักวันเลย เร็วอ่ะ
เปียกน้ำ
เฮ้ย ช่วยเราเลย ไปแล้ว
ก็หลังจากที่เล่น wake เหนื่อยมานะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวมาหาเครื่องดื่มเย็นๆทานก่อนที่ตลาดน้ำศรีนครินทร์
Nobody else can love you better. I'm here just to treat you right. You're the reason I'm alive. You're the only pain I can endure. And when you're not here, you're my dream, but I just want it. Yeah, I just wanna. You're my dream, but I just want it.
Three, two, one.